จนถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ ปีห้าสิบแปดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่าวันนั้นตอนบ่ายๆ เราไม่ไหว เราแบบมันไม่ไหวเวทนามันหนักมาก เราก็เลยกราบอาจารย์ กับโยมอยู่ตรงนั้น ให้ไปซื้อยาสลบ คือเราอยากพักสักยี่สิบนาทีหรือสิบนาทีก็ได้คือมันทุกข์แบบจำคนทนพิษบาดแผลไม่ไหวไหมประมาณนั้น อ่า คือแบบว่า มันไม่มีที่ให้เราพึ่งพิงได้แล้วทุกข์ตัวเนี้ย ไม่รู้มันทุกข์อะไรนักหนาไม่มีให้เรายืนในโลกในจักรวาลเนี้ย เราอยากพักสักสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีก็เลยบอกอาจารย์ว่าไปซื้อยาสลบมาบอกผมให้ผมได้ หลับไปอย่างเงี้ย อาจารย์ท่านก็เมตตากับเขาก็ไปกับคนขับรถ ไปเลาะหมดเลยชลบุรีเนี่ยไปซื้อยาสลบเขาไม่ขายให้ เขาก็เลยให้ยานอนหลับมาเม็ดหนึ่ง แบบยาชนิดแรงมากว่างั้นเอายาสลบไปแทนอ้อยานอนหลับนี่ไปแทน อ่าแต่วันนั้นประมาณบ่ายสามโมงกว่า เราจะกินยา ท่านก็เลยบอกว่าให้เราฉันกล้วยสักสักลูกสองลูก นะ อ่ากล้วยไข่เราเราก็เลยฉันกล้วยไข่อะไป พยายามฝืนเพื่อจะกินยา ฝืนกินกล้วยเข้าไป พอกินกล้วยไปเสร็จได้ใบเดียว เราก็กินยาเข้าไป กินยาหนักหน่วงเอาไปเอามาดูลงไปดูหลับ หลับ โอ้ยหลับเลย อ่า หลับไปประมาณ รู้สึกตัวประมาณหกโมง หกโมงเย็นนะ นะประมาณหลับได้ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ อ่ะ หนักกว่าเก่าอีกทุก <laughs> หนักมาก ทีนี้นอนเลยเท่าไหร่นอนแผ่เลย นอนรอตายอย่างเดียวเลยที่หนักหนักกว่าเก่าอีกเป็น ทวีคูณเป็นหลายเท่าอ่ะ เวทนาเนี่ยหนักกว่าเก่าอีก เราได้แต่นอนแล้วก็มองเพดานแล้วทีเนี้ย รอว่ามันจะดับมันจะตายตอนไหน เราก็เพ่งเข้าไปนะดูลมแล้วดูเข้าไปในร่างกายเรามันดูเข้าไปเองนะตอนนั้นน่ะ มันเห็นว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นเถ้าเลย เราเห็นเส้นประสาทเราเนี่ยถูกเผาไปทุกอนูเหมือนใยบวบ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถูกเผา จนเป็นเถ้า นะ แล้วก็เห็นเข้าไปในทุกข์ในการเกิด ในสรรพสิ่งในตัวเรา เห็น ความเกิดของสังขารต่างๆของขันธ์ห้าต่างๆวิธีความหลอกลวงของจิตนี้ของจิตจากสังขารนี้ของความคิดนี้ มันปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บยังกระแสง และความมีเวทนาอย่างหนักทุกอย่างหนัก มันก็ดูเข้าไปนะมันมันดูเข้าไปเองย้อนเข้าไปเอง จนถึงวินาทีนั้น อ่ะ วินาทีนั้นมันก็เลยทิ้ง อ่าทิ้งเพราะมันเห็นว่าเกิดวินาทีหนึ่งมันก็ทุกวินาทีหนึ่งมีแต่ทุกข์ไม่มีอะไรเจือปนมีแต่ทุกข์ล้วนๆนะในขณะจิตนั้น อ่า มันก็เลยทิ้ง มอบ ชีวิตทิ้งชีวิตให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในขณะนั้นเลย แล้วก็ดับลงเหมือนสายฟ้าแวบเลย อ่าเปรี้ยงลงเลยงั้นเสี้ยววินาทีนั้นดับพร้อมกันหมด นะ ดับลงพร้อมกันหมดพร้อมกับตัวรู้ นะ ตัวรู้ตัวรู้ขึ้นมาว่าดับอุปาทานขันธ์ อ่านั่นได้ได้รู้แค่นี้ รู้แค่นี้ไม่ได้รู้อะไรมาก ทีนี้ก็เฉยอยู่แหละทีนี้ เฉยอยู่ เวทนาต่างๆไม่มีเลย หายไปไม่เกิดอะไม่ไม่เหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมาเลย นะ มีแสงสว่างรู้รู้อยู่ฮะ รู้อยู่นะ ประมาณสิบนาทีหรือสิบกว่านาที อาจารย์ที่อยู่กับเรากับ เห็นเราเงียบ ท่านก็เลยเข้ามาในห้องเรา เห็นเราไม่ขยับ นอนท่านก็เลยมาจับอยู่ชีพจร ฮะ จับเอ๊ะชีพจรก็ไม่นั่น ท่านก็เลยเขย่าตัวเรา อ่าเขย่าตัวเรา เขย่าเราก็เฉย เขย่าไปเขย่ามาท่านก็ดูหัวใจเต้นไหมดูลมไม่มี อ่าท่านก็เลยเปิดม่านตาฉายไฟดู อ๋อท่านก็ตกใจเราตายแล้ว ได้ยินท่านพูดนะสักพักได้ยินท่านโทรศัพท์ ไปหาคนนั้นคนนี้บอกว่าอาจารย์ศิลป์ตายแล้ว อ่า ตายแล้ว อาจารย์ศิลป์สิ้นลมแล้ว อ่าเรารู้หมดนะ ท่านจับตัวเราพลิกไปพลิกมาเขย่าเรารู้หมด
ตอนนั้นหลวงตาอยู่กับอะไรครับ
ฮะ
ตอนนั้นหลวงตาอยู่กับอะไรครับ
อยู่กับตัวรู้ รู้เฉยๆใช่รู้อยู่อย่างนั้นอ่า
อยู่ตัวรู้
แค่รู้ แค่รู้เฉยๆอยู่นะ อ่าท่านก็โทรไปอ่าโทรไปหาโยมโยมมาคนนั้นคนนี้กำลังเดินทางมาอ่าคือญาติเราก็อยู่ร้อยเอ็ดแล้วมันก็ไกล เนาะ ท่านก็เลยโทรคนเพื่อนรู้จักที่อยู่ตรงนั้นให้มาก่อน นะว่าเราตายแล้ว อ่า ท่านก็บอกให้คนไปแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรประมาณนี้ให้ มาชันสูตรศพด้วยอะไรประมาณนี้ อ่าก็ผ่านเวลาไปเนิ่นนานนะจากหกโมงเย็นกว่าๆก็ประมาณ คนกำลังทยอยมา ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเราก็เลยเริ่มขยับมือ เอาความรู้สึกมาไปที่มือก่อน อ่าความรู้สึกเริ่มมาเราขยับมือ อ่าความรู้สึกก็กลับเข้ามาอยู่ในตัวเรา เราก็เลยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เดินออกมาหาท่าน <laughs> อยู่ข้างนอก <laughs> คำแรก ที่เราถามอาจารย์คือ ผมเป็นใครครับ เออตอนนั้นไม่รู้นะว่าตัวเองเป็นใครเดินออกมา คือมันพังลงอย่างแรง ท่านก็เลยตบไหล่ว่าท่านก็เป็นท่านนั่นแหละ คำที่สองที่ถามท่าน ตอนนี้ท่านก็ยังอยู่ นะอยู่คำชะอีอาจารย์ตรงนี้ที่อยู่กับเรา คำที่สองที่ถามท่าน ก็คือผมเป็นอะไรครับ ท่านก็เลยตอบว่าท่านไม่ได้เป็นอะไรหรอกเออ เราก็เลยเออ อ่าความรู้สึกทุกอย่างก็กลับมา แต่กลับมา มีแต่ความรู้สึกแต่ไม่มีความคิดเลย ความคิดเวทนาหายไม่มีอะไรเลย เห็นไหม อ่า
แล้วการหลังหักของตาล่ะครับไอ้ที่เส้นเอ็นที่มันขาดหลังหักสองท่อนเนี่ย
ฮะ ไม่มีเลย
อาการก็หายไปด้วยเหรอครับหลวงตา
ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเวทนาอีกเลย
ก็เหมือนกับเป็นคนใหม่
ปกติเลย
ปกติเลย
และที่ว่าเป็นคนใหม่คือเราไม่คิดเลย เรารู้เลย ว่า ชีวิตการบวชเราเนี่ย นะ สิ้นสุด ในขณะนั้นแต่ไม่พูด ก็เลยต้องปูอาสนะให้ท่านนั่งแล้วก็กราบท่าน วันนั้นจำได้ว่า ท่านเขียนหนังสือไว้ แล้วก็พับแล้วก็ยื่นให้เรา เราก็รับแล้วก็มาขี้ออกดูเป็นมรรคแปด นะ เป็นมรรคแปดที่ท่านเขียนมรรคแปดข้อ เราก็เลยพับคืนแล้วก็ยื่นคืนให้ท่าน นะ ว่าเราไม่ได้ปฏิบัติอีกแล้ว ในความหมายจะไม่พูด ยื่นคืนให้ท่าน อ่า และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แปลกประหลาด ที่เราตื่นเต้นคือเรามองท่านเนี่ย ชั่วขณะจิตเนี่ยเราเห็นท่านเนี่ยกลับไปสามสิบสี่สิบชาติ นะ อ้าวแปลกอีกแล้ว <laughs> มองเห็นใครก็รู้ก็ไปหมดละตอนนั้นนะเราก็ตกใจเนี่ยเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น
แล้วเห็นทุกคนหรือเปล่าครับหลวงตาหรือว่าเห็นแค่เฉพาะอาจารย์
ไม่ทุกคนไม่ทุกคน
อ๋อไม่ทุกคน
เออไม่ทุกคน อ่าเห็นเป็นบางคน อ่าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา อ่ะ อ่าและมีผู้หญิงคนหนึ่งวันนั้นมายังเป็นสาวอยู่ มองไปปุ๊บเงี้ยเราน้ำตาไหล เพราะท่านผู้หญิงคนนั้นเคยเป็นแม่เรา แต่ยังยังยังเป็นสาวอยู่เลยนะ <laughs> อ้าวเห็นเลยแล้วเอออ่าเคยเป็นแม่ชาติอดีตของเราอย่างเงี้ยเราแต่เราไม่พูดนะ เราก็สงสารอยากไปคุยด้วยอยากมันเห็นสิ่งพวกนี้ นะ เห็น อ่า และก็ ภายใน สามสี่ วันนั้น ความคิดไม่มีแม้แต่น้อยลองดูที่คนไม่คิดใหม่ๆมันจะขนาดไหน นะ เออ และวันที่สิบเก้าที่เราฟื้นมาเนี่ย ที่เรากลับมาเนี่ยเป็นวันตรุษจีนพอดี ฮะ ครบสัญญาที่เขาจะ ส่งเรากลับวัด <laughs> เออเป็นวันที่วันตรุษจีนพอดีวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีห้าแปดเป็นวันตรุษจีนพอดี อ่ะเราจำได้ พอได้ยินเสียงประทัดปั๊บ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 ตอนนี้ <laughs> เออ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับวัด